แม่ไม่เป็นไรแล้วไม่มีที่เสียบ
สวัสดีค่ะทุกคน
เห็นยัง
เราไม่เห็นคอมเมนต์ด้วยก็เลยไม่รู้ว่าทุกคนพิมพ์อะไรมาบ้างแต่อยากบอกทุกคนนะคะว่าวันนี้เนี่ยในแต่ละวันที่เราจะได้ไลฟ์เนี่ย location ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนนี้ location เราก็ค่อนข้างที่จะมืดน่ากลัว แล้วก็อุปสรรคในที่ที่เราพักค่อนข้างที่จะน่ากลัวด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะไลฟ์ช้าบ้างหรืออะไรบ้างขอให้ทุกคน
มีคอมเมนต์ถามว่าพี่ฟ้าเหนื่อยไหม
เข้าใจ
ดูคอมเมนต์ในนี้
นิดนึงนะคะเหนื่อยๆเพราะว่าต้องเร่งเร่งถ่ายให้เสร็จ เพราะว่าวันนี้เรา delay กันไปด้วยสภาพฟ้าฝน เรื่องเนี้ยคืออุปสรรคตามชื่อเรื่องเลยค่ะ หยดฝนกลิ่นสนิม เพราะทุกครั้งที่ถ่ายก็คือ อืทุกครั้งที่ถ่าย <laughs> คือฝนตกตลอด ขอบคุณครับ
พี่ดามีคอมเมนต์ถามว่าพี่ฟ้าหล่อไหม
พี่ฟ้าหล่อไหมอะคะอยากให้ทุกคนรอดูในเรื่องนะคะ รับรองได้ว่าไม่ผิดหวัง
พี่ฟ้าเหมือนเรื่องไหนปะแต่งตัวเสร็จแล้วเหมือนเรื่องนั้น
รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังในแบบว่าคอสตูมของพี่ฟ้านะคะเป็นแบบตำรวจที่แบบ
ติดแกรม
เออตำรวจติดแกลม ขอดูหน้าสารวัตรแบบเขาเข้าซีนอยู่ค่ะทุกคน
แล้วนะคะทุกคนจะตั้งใจถ่ายให้ดีที่สุดนะ ให้ทุกคนภูมิใจ แต่ตอนเนี้ย
ไปสู้กับยุงก่อน